ฮึบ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  ฮึบ ตับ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 กูจะบินแล้วจ้า <coughs> มีคอมเมนต์บอกว่าไอ้เหี้ยพี่ ผมผมชอบตอนพี่ ยืนเปิดคลิปเอออะไรเงี้ย <laughs> ชอบตอนพี่ยืนเปิดคลิปเอาได้กูยืนเปิดคลิปให้แล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่เปิดเลย โอเคครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมกดไลค์ก่อนเลย <coughs> มายืนเปิดคลิปแล้วนะ เออต่อจากนี้ก็นั่งมึงอย่าบอกว่าให้กูยืนถ่ายคลิปอีกนะ เออยืนทำคลิปไม่ได้นะยืนเปิดคลิปได้อยู่นะครับผมนะโอเคโอ้เหนื่อยชิบหายเลยเหี้ยเอ้ย โอเคครับผมไปไปดูเกมกันนะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเอา เจ้า ดัมนะครับผม <coughs> ดัมคันเนี้ย ไปวิ่งทรายที่บ่อใหม่กันนะผมวันนี้บ่อกับเจ้าแคทนะครับผม อ่าคนละบ่อคนละบ่อ <coughs> วันนี้วิ่งไกลประมาณอ่าวันละสองเที่ยวนะครับผมนะวิ่งไกลประมาณอ่ายี่สิบกิโลเลยนะครับผม <coughs> ก็คืออีกแบบหนึ่งเราก็วิ่งทรายเหมือนกันนะครับผมนะ โอ้มันเหนื่อยจังวะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะวิ่งยี่สิบกิโลเออมันต้องพ้นคนนี้เลยไป <coughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็นาฬิกานะคนดูนะ คนดูรู้สึกว่าตัว เอ ผมจะพังว่ะคนดู เอ้ยเอ้ยคีย์บอร์ดตัว เอ พัง มันกดติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะ ไม่รู้เป็นไรนะเออ ไปแล้วครับผมซิงซิงจะจวดเลยครับทุกคนนะเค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 อาจจะ โทษทีละกัน บูนเน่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 เอียกเอียกเอียกเน่ บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อย ตัดตัดตัด ดับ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 ตัดตัดเยอะเยอะเออเออเฮ้ยแม่งมันชิบหายเว้ย วู้โอ้ยแต่มามวนครับมวนแน่อะ โอ้โหมวนครับโอ้โห เน่ โอ้โหมวนมวนเอ้ยทางรถไฟทางรถไฟใจเย็นใจเย็นใจเย็น โทษทีละกันเนาะ โทษทีละกันคนดู เออก็แบบผิดพลาดไปหน่อยก็โทษทีละกันนั่นน่ะตัวเยแม่งกดไม่ได้ก็ถ้าเขาถ้ามันเข้าป่าคือสถาเออเขาเรียกว่าสันนิษฐานได้เลยครับทุกคนครับว่าตัว เอ มันกดไม่ติดนะครับทุกคนครับ <laughs> เอออ้างไปอย่างนั้นแหละเออไม่ใช่มันกดไม่ติดจริงๆเอาไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้เด้อลูกพี่เด้อ ไปทางนี้เด้อไปทางนี้เด้อเออฮะ ไปเลยครับไปเลยครับหวัดดีครับนี่หวัดดีครับ เนี่ย มีคอมเมนต์บอกว่าให้แบบสามชาแล้วผมทุกคลิปสามชาทุกคลิป อ่าสามชาทุกคลิปแต่ผมก็จัดไปทุกคลิปเลยจัดให้ทุกคลิปเอ้ยมึงอย่าไปจังสันเว้ยหำเอ้ย อย่าไปจังสันหำลาหำลายายายาอย่าไปจังสันลาเอ้ย ลาไอ้ลามึงหูจักหน้าบ่ละลาเอ้ย <coughs> ฝั่งนู้นก็ก็กำลังกู้กันอยู่นะคนดูนะเราก็อย่าไปยุ่งกันนะผม เราจะไป โอ้ โหเซียนเซียนโอ้เซียนจัดโอ้โหไม่มีตกอ่ะแล้ว แดงดีไม่มีตกเงี้ยผมเอียกเอียกเอียกแดงดีไม่มีตกหลักกันเนาะแน่ นะครับผม เราก็จะถึงบ่อทรายกันแล้วสวัสดีครับนี่ บ่อทรายที่เราวิ่งใน stream สดนะคนดูนะ อ๋อใกล้จะถึงบ่อทรายกันแล้วใกล้จะถึงบ่อทรายกันแล้วบ่อทรายนี้เป็นบ่อทรายหากินนะคนดูนะเออบ่อทรายหากินเลยล่ะเนี่ยฮะ บ่อทรายหากินเลย <coughs> นู่นนะแคทเจ้าแคทสามสองศูนย์ Next Generation ก็ยืนตั้งแท่นอยู่ข้างบนเลยนะครับผม มาแล้วลูกพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนอ่า แคทสามสองศูนย์ Next Gen นะครับผมเอาเสียงกูเป็นไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอาเอาเอา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วเมื่อกี้เสียงมันเป็นไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมาเดี๋ยวลุยกับเจ้าแคทกันต่อเออนะครับผม อ่า โอเคเปิดประตูขับหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปตักทรายให้ให้ ให้รถหกล้อกันแล้วกันนะทุกคนนะ เวลาตักก็จะตักตีปุกกี้นะผมมันจะนี่ มันจะ มันจะเดือเดียงด่างนะผมนะเออ มันจะก็เรียกว่าอะไร มันไอ้นี่มันมันเออ มันหนักมันหนัก แล้วมึงจะเดินถอยไปไหนเนี่ยเลย เมื่อกี้ถอยไปใส่ระบคานี่เมียเออโทษครับผม โทษทีครับผม โทษทีละกันเนาะไม่ได้ตั้งใจเนาะ มันมันตรงนี้มันเป็นหลุมอย่างเงี้ยเนี่ย ตักไม่ต้องเยอะคนดูครับตักนิดเดียวพอ อ่าตอนนี้รถเราหลอดพังก็หมดแล้วนะทุกคนนะไม่รู้มันจะดับตอนไหนนะผมเอ้า อะไรวะเนี่ยเอ้ย ไม่รู้จะพังตอนไหนนะครับผม โอเคตักขึ้นไปเลย ถ้าแบบไม่เสียงดังก็ต้องขออภัยนะคนดูนะ อ๋ออันนี้ผมปรับลงเยอะแล้วนะ แต่บางบางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้ยินอ่ะวันนี้วิ่งไกลนะคนดูนะประมาณ ยี่สิบกิโลได้นะทุกคนนะ ยี่สิบกิโลได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะไกลแค่ไหนนะคนดูนะเออ นี่เนี่ยเวลาดินทรายเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆเลย ค่อยๆอย่างยิ่งเลยนะผมเบาอย่างยิ่งเลยนะเบาๆเลยนะเบาจัดๆเลยนะ ทรายมันเต็มแล้วเนี่ย ตักไปทีละนิดพอตักเยอะไม่ได้อะเด๋อเดียงด่าง เนี่ยอันนี้ก็ตักนิดเดียวแล้วมันยังเด๋อเดียงด่างเลยเนี่ย เออ ตักเต็มเลยอัดกล่องไปเลยอัดกล่องไปเลยวันนี้เอ่อแม่เขาเรียกว่าแม่แม่เหยียดนางครับผมแม่เหยียดนางเขาสั่งทรายเออเราก็จัดให้เขาหน่อย จัดไปเต็มกล่องเลยอัดเต็มกล่องไปเลย อันนี้บ่อทรายนะทุกคนนะบ่อทรายนะ เฮ้ยเสียงเครื่องกระหึ่มจัดอ่ะ เนี่ยกระหึ่มมากเลยอ่ะคนดู หึมไม่หึมก็ดูเอาอ่ะเออ หึมไม่หึมก็ดูเอาอ่ะเออ นี่คือ ใจเย็นไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย ไปทีละนิดทีละหน่อยละกัน ถ้าตักเต็มนี่แล้วขับไม่นิ่มนี่หัวทิ่มเลยครับก็ดูครับหัวทิ่มไปเลยนะ ตักไปทีละนิดครับผมตักเยอะไม่ได้ เพราะว่ารถรถมันเป็นรถหกล้ออยู่แน่แล้วไงรถมันเป็นรถหกล้ออยู่แล้วอ่าเราไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้ว เราไม่ได้เอ่อมันมันไม่ได้ตักนานอยู่แล้วตักแป๊บเดียว เอาแคทมาตักให้เลยนะเนี่ยอ่าดีขนาดไหนเนี่ย เนี่ยเวลาตักเต็มบุกี้อย่างเงี้ยต้องค่อยๆเลยนะทุกคนนะค่อยๆเทค่อยๆยกเลยนะ ไปเร็วไม่ได้นะอันตรายนะอย่านะ อย่านะอย่านะ คือการบังคับมันไม่ค่อยตามมือนะแคทคันนี้ ไม่ไม่ตามเลยแหละไม่ไม่ไม่ตามเลย เออแต่ว่าต้องแบบระมัดระวังเนาะ เต็มแล้วเต็มแล้วโอเค โอเค ไป เดี๋ยวเดินทางกันไปเทกันเลยครับทุกคนครับ <coughs> นี่ นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ บอกแล้วมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยฮ่าฮ่า วันนี้ไม่ไม่มีโคลนครับวันนี้วิ่งไกลอย่างเดียวไม่มีโคลนอะไรทั้งสิ้นนะคนดูนะ ไม่มีโคลนอะไรทั้งสิ้นนะครับวิ่งไกลอย่างเดียวนะครับ สวัสดีนะมา เสียง <laughs> เสียงเด็กก็มา ไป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 เดี๋ยวเฮ้ยเราวิ่งเลียบคลองดีกว่านะคนดูนะ อ่าตัว เอ มันก็กดไม่ค่อยจะติดโอ้โห เบิร์ดเบิร์ดคือมันกดติดบางครั้งเป็นบางครั้งเป็นบางคามันไม่รู้เป็นไรนะ ไปกันเลยไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า แหม นั่นน่ะ โอ้ซิ่งจัดเลยว่ะ มึงเรียบคลองซิ่งจัดเลยคนดู เก้าสิบแล้วผมความเร็วสูงสุดที่เก้าสิบนะครับคันนี้นะครับผมนี่น้องใหม่ของเรานะครับผม บึนบึนบึนก็จะมีน้องใหม่กว่าคันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อสิบล้อเนาะ รถสิบล้อนะครับผมนี่ เบิ้ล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  ไอ้ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นกดตัวเอไม่ติดอ่ะเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหโคตรหวาดเสียวเลยยัดเจ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่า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 ไปหานอนน้ำเขา ใจเย็นเย็นไว้ อย่าไปหานอนน้ำเขา ไอ้ดูแลหัวใจเธออ๋อนี่เวลาฝนตกใช่ปะน้ำก็จะไหลลงคลองใช่ปะ โอ้เสียงท่อลั่นมากครับคุณดูครับ อ๋อเวลาฝนตกเลงเลงงงเลงงี้นะผมนะ นี่มันก็จะอ่า ไหลลงคลองนะผมนู่นอ่ะท่อจากนู่นอ่ะไหลมาเรื่อยๆอ่ะ อ่า ไอ้มันเป็นอะไรวะตัวเอเนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ เออกูต้องส่งเคมอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เออสถานที่ที่เราจะไปเทนะผมมันจะอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับทุกคนครับ อ๋อนี่เลยล่างซ้ายแมปเลยนี่เลยนี่ ผมก็บอกแล้วว่าวิ่งไกลประมาณยี่สิบกิโลนะครับผมวิ่งไกลประมาณยี่สิบกิโลอ่ะคิดดูอ่ะ รถดำคันเดียวอ่ะกับแมคโครหนึ่งคันอ่ะวิ่งไกลยี่สิบกิโลอ่ะ เออเราใช้หกล้อวิ่งด้วยโอ้โห แม่งเอ้ยเปลืองมากเลยนะใช้หกล้อวิ่งเนี่ยก็ดู อ๋อแล้ววิ่งได้เก้าสิบเออโหชิวจัดเลยแหละฮ่า ล้อนิ่งๆเปี้ยผมนึกว่าไม่ได้หมุนนะผมนะ
จ้าซะเหลือเกิน
เออเอา ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ โอ้เก้าสิบโอ้โห เฮ้ยแต่มันดีอย่างเงี้ยนะเก้าสิบเดี๋ยวโอ้ เออ โอ้โหเหมือนจะเร็วนะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเร็วนะครับผม อ่าสวัสดีครับรถคันนี้เพิ่งมาทำอะไรวะเนี่ย ผมจะเอาไปทำอะไรวะรถคันนี้ผมลืมว่ะ ไปเลยครับผมไปแล้วครับนี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปแล้วคุณนะเลี้ยวขวาไปนะครับ นี่เลี้ยวขวามานะครับ ขวาขวาเออไม่ใช่ขวา <laughs> ดูดูดูเดี๋ยวเสาโอ้โหเสาเขียวๆด้วยน่ะเสาสัญญาณอ่ะ วิ่งไกลจัดเลยว่ะคนดูวิ่งไกลจัดเลย อ๋อบอนบอน โอ้เดี๋ยวนี้ข้าวเหลืองแล้วนะ ตอนโดนรถไฟชนนะผมยังยังไม่ยังไม่มีข้าวเลยนะครับ ตอนโดนรถโดนรถไฟชนตรงนี้นะยังไม่มีข้าวเลยเนี่ยโอ้โหตอนนี้มีข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ <coughs> มีข้าวแล้วมีข้าวแล้วดี ไปเลย โอ้ไอ้โรงขายอะไรครับเนี่ย เอ็ม ทู เหรออ๋อที่เก็บข้อมูลหรือเปล่าเนี่ย เอ็ม ทู เอ็ม ทู นะครับผม อันนี้โดมนะผมโดมไว้ปลูกผักอะไรเงี้ยอะไรงี้นะครับเออ โอ้ยิงยาวเลยดิคนดู ไกลมากนะยี่สิบกิโลเนี่ย เอ่อยี่สิบกิโลในชีวิตจริงใช้เวลาประมาณถ้าทางตรงอ่ะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมทางตรงนะ ยี่สิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยเออแต่ถ้าทางโค้งๆอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ดูคิดว่าถึงยี่สิบไหมผมไม่รู้นะผมกะระยะเอาเดาๆไปงั้นแหละเออ เดาๆไปงั้นแหละ อืม ผมอ่ะอืมแต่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 ง ชอบบอลสักสองแสง เออผมอ่ะอืมชอบบอลสักสองแสงเจอ เปิดเปิดเปิดไปเลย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  ทำไมตัวเอ็มกดไม่ติดวะเป็นที่อะไรวะเนี่ย อ๋อมันต้องยกเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว โอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณดูครับ เฮ้ย เออระบบไหนเนี่ย สูตรไหนวะเนี่ยเออสูตรไหนวะเนี่ยโอ้โห สูตรบุญ ควงควงสวัสดนะผมแม่ไม่มีใครทำได้นะผมนะผมก็ไม่รู้นะว่าผมทำได้ไงก็แบบ น้องๆก็แบบเนาะนิดนึงละกันเนาะเออน้องๆทำได้เปล่าแค่นั้นแหละเออน้องๆทำได้เปล่า แค่นั้นแหละเออน้องๆทำได้เปล่าถ้าทำได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ เออไหนว่าต้องเลี้ยวซอยไหนวะเลี้ยวซอยหน้านี่หว่า น้องๆน้องๆทำได้เปล่าฮะทำได้เปล่า เนอะ วิ่งมาแล้วสองเที่ยวพอครับผมนะวิ่งไกลยิบหายเลยเยอะ เออเจ๊แกสั่งทรายนะผมเจ๊สวัสดีครับเจ๊อ่าลุงครับสวัสดีครับลุง เออวิ่งมาทางนี้หน่อยเขามีทางให้วิ่งก็วิ่งหน่อยเออ มาหน่อยมาหน่อย สามท่าหน่อยละกัน ตะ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  เตะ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 ตัดตัดตัด โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะมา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  มามา มีหวอด้วยนะมีหวอด้วยนะถึงแล้วครับเดี๋ยวไปเทให้เจ๊แกก่อนละกันนะครับผม เทให้เจ๊แกก่อนละกันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกพี่ครับ สวัสดีคร อีนี่ สวัสดีครับถอยมาแล้วครับผมถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาเลยถอยมาเลยลูกพี่เฮ้ย หมาบักคาอะไรมันมาเฮาแถวนี้วะเดี๋ยวก็จับปิ่งแรงซะบ้างเออโทษทีครับผม โทษทีละกัน เออถอยมาถอยมาโอเค นี่ลอยลอยเรามาดำนะทุกคนลอยเรามาเทนะผมนี่สั่งสายเจ๊เจ๊แกสั่งสาย ไม่รู้เจ๊แกก็จะมาก่อพระเจดีย์อะไรก็ไม่รู้สั่งเยอะจิ๊บหายไปวอดเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ย มันบักคาอะไรกูก็ไม่เห็นตัวมันเหรอโอ้โทษทีครับผม คุยคุยคนเดียวนะผมคุยคนเดียวเออคุยคนเดียวนะ เอ้ยหมาตัวไหนมันมาเฮาอยู่นี่วะเนี่ยมันเป็นจังไดแล้วนะมันเป็นจังไดนะบักฮานี่แม่ ใส่นะกูเบิ่งตัวมึงจะบาก็ได้ เออโทษครับผมตกลาวไปไหนโอ้เจ็บกกลิ้นชิบหายเลยเจ็บกกลิ้นอ่ะโอ้โหไปพูดอะไรพูดภาษาอะไรเนี่ยเจ็บชิบหายเลย แล้วมึงมึงทำไมมึงไม่เลี้ยวกูกดไปแล้วทำไมมึงไม่เลี้ยวฮะ กูถามมึงหน่อยนะกูถามมึงดิกูถามแล้วมึงตอบเออโทษครับผม โทษทีละกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมวาจาใดที่เป็นสุภาพก็ขออภัยด้วยเป็นการแสดงนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เออบักฮาเลยก็เฮานะคือพอเห็นตัวมันแล้ว เจอกันครับสวัสดีครับ